Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. Now we're into a brand new trip.
สวัสดี ครับ
Everybody was kung fu fighting.
นี่คือรายการเพศศึกษา ยี่สิบห้านนนะครับดำเนินรายการโดยผมกังฟู ไทยเพย์บอย แน่นอนครับ ถ้าคนเดียวก็คือหมายความว่าน้องมิ้นอาจจะมีธุระหรือไม่สบายก็ยังติดต่อไม่ได้นะครับก็ไม่ว่ากันละครับถ้าเผื่อมาทันก็มานะครับถ้าไม่ทันก็คงเป็นไปตามแบบฉบับของกังฟูนะครับทุกๆคืนนะครับตั้งแต่ห้าทุ่มสี่สิบถึงเที่ยงคืนครึ่งคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนคลับทุกทุกท่านก็สามารถที่จะรับชมรายการนี้เป็นรายการเพศศึกษาแน่นอนครับเรื่องราวต่างๆที่จะนำเสนอมันก็อยู่ที่ความใกล้ตัวของคนเรานี่แหละครับความใกล้ตัวของคนเรา มันก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละครับแน่นอนอากาศอาหารแล้วก็ต้องอารมณ์ทีนี้ในวังวนของชีวิตนี่นะครับอากาศอาหารเราดูเหมือนกับเป็นเป็นธรรมชาติที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะจะจะก่อปัญหาอะไรนักถูกไหมครับอากาศเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรเพราะเราหายใจได้อย่างสบายสบายไม่ไม่ไม่ติดขัดอะไรอาหารเราก็เลือกทานเอาเลือกทำเอาอยากทานอะไรอยากนะทุกอย่างเราสามารถทำได้แต่พออารมณ์ปุ๊บนี่เรากระทำด้วยตัวของตัวเราเองไม่ได้ต้องมีบุคคลที่สองเข้ามาร่วมมือในการกระทำให้อารมณ์ไอ้อารมณ์ตัวนี้ก็คืออารมณ์ทางเพศก็มันก็เหมือนกับอารมณ์ความรักถ้าท่านมีความรักก็ต้องรักใครสักคนหนึ่งไม่ใช่รักตัวเองถ้ารักตัวเองผมว่าคนเราทุกวันนี้นะครับไม่ค่อยคิดจะรักตัวเองเท่าไหร่แต่คิดรักคนอื่นมากกว่าหวงคนอื่นมากกว่าห่วงคนอื่นมากกว่าอันนี้สำคัญนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องรักตัวเองก่อนครับเมื่อรักตัวเองเสร็จแล้วถึงจะไปรักคนอื่นไม่ใช่รักคนอื่นแล้วไม่รักตัวเองมันมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับในในในสภาพความเป็นจริงแล้วต้องรักตัวเองก่อนแล้วถึงรักคนอื่นถึงจะถูกต้อง เมื่อวานนี้ ที่ที่ สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่อายุ แค่หกสิบสี่ที่โทรเข้ามา แล้วกล้าเผยกล้าพูดความเป็นจริงว่าตัวเองแม้จะอายุหกสิบสี่ ยังมีอารมณ์ยังมีความต้องการเห็นไหมครับ พอ พอเลิกรายการวันนี้ทั้งวันเลย วันนี้ทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้าเลย ท่านสุภาพบุรุษโทรมาหาผมเป็นสิบสิบรายเลย ว่า อยากจะ รู้จักอยากจะสัมผัสอยากจะ ทำความรู้จักกับสุภาพสตรีท่านนั้น เยอะเลยนะครับเห็น เห็นไหมครับว่าทั้งที่เขาอายุ หกสิบสี่เขาประกาศนะเขาอายุหกสิบสี่ แต่แน่นอนครับ การพูดของเขาเนี่ยอายุหกสิบสี่เขาอะไรต่างๆเป็นเรื่องจริงของเขาแต่เราไม่สามารถที่จะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรหรืออยู่ไหน ชื่ออะไร แต่ ส่วนส่วนผมเนี่ยพอจะทราบอยู่ ทีนี้หลายหลายท่านนะครับโทรมาขอที่ขอเบอร์โทรขออยากจะพูดคุยด้วยอยากจะสัมผัสด้วยอะไรต่างๆมันก็ คงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสุภาพสตรีท่านนั้นเขาเพียงแต่นะครับ ระบายความความในใจของตัวเขาเองออกมา ในส่วนที่ ที่จะคิด เป็นไปในเรื่องอื่นหรือว่าอยากจะพูดคุยอยากจะสัมผัสอะไรต่างๆอันนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ใช่ว่าเขาเปิดตัวมาปุ๊บแล้วพวกเราก็จะพยายามที่จะเข้าไป พูดคุยหรือเข้าไปสัมผัสเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า ทุกวันนี้นะครับ ผมดำเนินรายการเนี่ยอย่างรายการเพศศึกษาเนี่ยคำว่าเพศศึกษาเนี่ยมัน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 กว้าง แต่ในความเป็นจริงที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ในทุกวันนี้นะครับทุกคืนเนี่ยที่รับชมอยู่เนี่ย ผมบอกแล้วไงครับว่า ไอ้เรื่องเพศเนี่ย ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ ยิ่ง มีอายุมากขึ้น ท่านก็จะยิ่งมีความลำบากใจ กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องตัวของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นก็อย่างที่บอกแล้วครับ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามอารมณ์ทางเพศยังมีพอมีปุ๊บแต่ยิ่งอายุมากเท่าไหร่เนี่ย การแสดงออกหรือการที่จะเที่ยวไปบอกใครเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยเราไม่กล้าถูกไหมครับ มันไม่เหมือนกับหนุ่มๆวัยรุ่น มีอารมณ์ทางเพศอะไรตะโกนโวกเวกหรือบอกใครก็ได้ว่าอยากว่าต้องการอะไรต่างๆได้แต่ถ้าอายุมากแล้วไม่สามารถทำได้เมื่อไม่สามารถทำได้มันก็เหมือนกับการเก็บกดแล้วก็เป็นการทรมานสำหรับตัวตนของตนเอง ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับผมถึงบอกว่ารายการอย่างนี้ มันเป็นรายการของคุณผู้ชมโดยตรงนะครับยิ่งนะครับท่านท่าน สูงอายุหรือว่ามีอายุ แล้วยังมีอารมณ์อยู่หรือยังมีความ ต้องการในสิ่งเหล่านี้อยู่ ท่านก็สามารถที่จะนำเสนอหรือถ่ายทอดเรื่องราวของท่าน หรือระบายมันออกมาหรือ หรือนะครับก็คือหมายความว่าอย่างที่ผมดำเนินการอยู่เนี่ยก็พยายามที่จะสานสัมพันธ์สานไมตรีของคุณผู้ชมให้ได้มีโอกาสได้พบปะได้เจอเจอได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุยกันเพื่ออะไรฮะ เพื่อในการคลี่คลายตัวเอง ให้มันหลุดพ้นจากสิ่งที่ท่านต้องทนทุกข์ทรมาน หลายท่านคงจะงงนะครับเฮ้ยแล้วมันทำยังไงล่ะ ใช่ไหมครับทำไงก็ก็คือหมายความว่าผมพยายามเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางในการที่จะรับเรื่องราวแล้วก็ผลักดัน เรื่องราวต่างๆนำเสนอออกไป แล้วเราค่อยๆมาคิดวิธีการว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้ กลุ่มผู้สูงอายุหรืออายุ สี่สิบ ห้าสิบ ที่ยังมีความรู้สึกมีความต้องการ ได้ประสบผลใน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  ใน เอ่อเป็นขั้นตอนของของของความความที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขสดชื่นแล้วก็สมหวัง ว่าอย่างที่ผมจัด ไป ไปเที่ยวไปทัศนาจรไปอะไรต่างๆพบปะสังสรรค์ต่างๆอันนี้ก็เป็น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 ขอบเขตหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้แฟนคลับ ทุกชนชั้นทุกอายุทุกระดับ ได้มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ได้พบปะพูดคุยกัน อันนั้นเป็นการต่อยอดแล้วครับต่อยอดว่า เมื่อหลังจากนั้นแล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะได้ใช้โทรศัพท์พูดคุยกันหรือการนัดแนะ เพื่อพบปะสังสรรค์กันต่อจากที่สิ่งที่ผมดำเนินการอยู่ อันนี้คือจุดหนึ่ง แต่จริงๆอีกจุดหนึ่งผมอยากจะทำนะครับ ก็คือทำอย่างไรที่จะรวมเอากลุ่ม สมาชิกกลุ่มแฟนคลับเนี่ย ได้มีโอกาสพบปะกันได้เจอกันให้มากที่สุด ก็อย่างที่ ได้ทำไอ้ Coffee House อย่างเนี้ยนี่ก็นี่ก็มันมีความนะครับมีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้ตรงนั้นเป็นแกนกลางในการที่จะให้แฟนคลับ ได้มีโอกาส ไปพบปะกันตรงนั้น แต่ว่ามัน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 ต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันเพราะหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยผมทำธุรกิจหรือเปล่าหรือว่าเอ่อต้องการจะทำเงินตัวนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะอยากให้แฟนคลับเนี่ยได้มีจุด ได้มีจุดเพื่อจะไปนัดพบจะไปพบปะกันจะไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะซึ่งกันและกันคิดอยู่อย่างนั้นอาจจะไม่ใช่ที่นั้นก็ได้อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้แต่จะทำอย่างไรล่ะครับ ผมอยากให้อยากลองอยากให้คุณผู้ชมในขณะนี้นะครับ แฟนคลับในขณะนี้ ลอง ช่วยนำเสนอดีครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้แฟนคลับสมาชิกทั้งหญิงแล้วก็ทั้งชายทุกรุ่นทุกวัยทุกอายุเนี่ย ได้มีโอกาสได้พบปะกัน ไอการที่เรามาพูดลอยๆแล้วบอกว่าเออขอเบอร์คนนั้นสิขอเบอร์คนนี้มาสิแล้วจะโทรไปคุยกันเอง ก็มันไม่เคยที่จะได้พบปะ เจอเจอหน้าตากันหรือเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันไอการที่เอาเบอร์ไปแล้วไปโทรไปพูดคุยเนี่ยมันมันมันไม่ได้ผลหรอกครับ เพราะว่ามันเหมือนกับการเดาสุ่มแล้วก็การคาดเดา เดาสุ่มคาดเดาเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับการเอ่อได้พบปะกันแล้วได้เคยพูดพูดคุยกันแล้วได้เรียนรู้ นิสัยใจคอคำพูดกันแล้วเนี่ย มันจะพูดได้ลึกกว่าได้ซึ้งกว่า อันนี้แหละครับ ทำอย่างไรครับ ลองเสนอความคิดเห็นให้ผมสักนิดเถอะครับหรือว่าเป็นวงกว้างๆเผื่อเราว่าจะได้มีโอกาสว่าจะได้ทำในสิ่งที่ ผมว่าผมแล้วก็คุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านเนี่ยก็อยากจะ เพราะเยอะมากๆนะครับวันๆเนี่ยแฟนคลับโทรศัพท์หาผมเนี่ยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วก็ที่เน้นสำคัญที่สุดเลยก็คือ มากๆเลยที่อยู่ตัวลำพังโดดเดี่ยวเดียวดายต้องการเพื่อน ทีนี้คำว่าต้องการเพื่อนปุ๊บเนี่ย แค่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวแล้วจะเป็นเพื่อนกันได้หรือครับ อันนี้ก็ต้องคำนึงนะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วมันไม่รู้จักกันเลยไม่เคยพูดคุยกันเลยมันจะพูดอย่างไรมันก็ไม่สนิทใจสนิทปากเหมือนกับที่เราได้พบเคยพบเคยเจอเคยคุยกันมาแล้วมันยังคาดเดามันยังเดาสุ่มได้ว่าไอ้คำพูดหรือว่าการเจรจานั้นมันจะ สำลิดผลแค่ไหน โทรเข้ามานะครับ ลองโทรเข้ามาครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้า เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ท่านก็สามารถที่จะ ส่งข้อความผ่านมาถ้าท่านไม่สะดวกในการที่จะโทรนะครับ เอส เอ็ม เอส ก็ สี่ แปด สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด อยู่ที่หน้าจอเนี่ยครับอยู่ที่หน้าจอเนี่ยเนี่ยนะครับท่านโทรเข้ามาได้เลยโทรได้เดี๋ยวนี้เลยครับแล้วยิ่งผมจัดรายการคนเดียวดำเนินรายการคนเดียวน้องมิ้นคงจะ มีมีธุระ ก็ ถือว่าคนเดียวก็หนักพอสมควรนะครับเพราะอายุขนาดนี้ก็ มันต้องมันต้องมีมีมีช่วงจังหวะของการพักบ้างก็เอาคุณผู้ชมนี่แหละครับเป็นผู้ร่วมในการดำเนินรายการแล้วก็จัดรายการกับผมแต่เรื่องอื่นก็ได้นะครับเรื่องอะไรก็ได้นะครับที่ท่านคิดว่าผมสามารถที่จะให้คำแนะนำหรือคำปรึกษากับท่านได้ท่านโทรเข้ามาครับ จะทักทายหรือจะนะครับหรือจะ เอ่อ เอ่อแจ้งในการรับชม นะครับของสถานีนี้นะครับช่อง Variety News นี่แหละครับว่า ชัดเจนแค่ไหนอยู่จังหวัดไหนอะไรก็ได้นะครับ มันก็เหมือนกับเราได้ทักทายกันนะครับ อย่าอย่าอย่าดูนิ่งอย่างเดียวครับเพราะว่าถ้าดูนิ่งอย่างเดียวดูอย่างเดียวแล้ว ผมผมก็ไม่ไม่สามารถรับรู้ได้ว่า ในขณะนี้เวลานี้เนี่ย มีคุณผู้ชมเนี่ยชมผมมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ไหนบ้าง ก็อย่างน้อย ผมให้ผมได้รับรู้บ้างมันก็ยังเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็โทรเข้ามาได้ครับทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้งเบอร์โทรอยู่บนจอนี้นะครับอยู่ที่จอนี้นะครับท่านโทรเข้ามาได้เลยแล้วก็เรื่องที่ฝากเอาไว้ นะครับว่า ลองลองช่วยแนะนำสักนิดดีครับว่า เราจะทำอย่างไรที่จะให้แฟนคลับแล้วก็แฟนๆที่รับชมอยู่ขณะนี้ มีโอกาสได้ประสานกันนะครับได้ได้ มีโอกาสได้ประสานได้พบปะพูดคุยแล้วก็มีเพื่อน ต่างเพศต่างวัยต่าง ต่างท้องที่ต่างจังหวัดหรือ จะจังหวัดเดียวกันอะไรก็ได้นะครับก็ลองนำเสนอดูนะครับเพราะว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับผมคิดคนเดียวบางทีคิดมันก็ไม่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 สมประกอบนักแต่ถ้ามีคุณผู้ชมช่วยคิด แล้วก็ช่วยนำเสนอผมว่าน่าจะนะครับน่าจะเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะเดินเดินเรื่องราวของเราต่างๆได้ก็ยังไงนะครับฝากไว้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่เดี๋ยว เบรกหน้า เราค่อยมา พบกันอีกครั้งครับ
Funky Billy Chin. It was kung fu fighting. Those cats were fast As lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.